สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า เขาเสียใจไหมนะคะ ที่ในวันนั้นเขาปล่อยมือจากคุณไปนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ บีจะพูดอยู่เสมอเลยว่า ให้ถือซะว่าฟังนิทานจากไพ่ของบีก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นจากหน้าไพ่อะค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นทั้งนั้นนะคะ บีไม่รู้หรอกค่ะว่าพลังงานเนี้ยนะคะ มันเป็นของใครนะ เพราะฉะนั้นไม่จริงจังกันมากจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าหาก คำแนะนำนะคะ จากไพ่ของบีนะ คุณรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ สามารถนำไปปรับใช้นะในชีวิตของคุณได้ บีก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะ บีก็ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนมางมงายนะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้สิบีอ่านในคอมเมนต์แล้วบีก็รู้สึกแหละ เอาจริงๆแล้วบีก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาเชื่อ บีก็ไม่ได้แบบ ไม่รู้จริงๆแหละว่ามันเป็นเรื่องของใครน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่จะแม่นไม่แม่น เรื่องราวจะออกมาเป็นแบบไหนอะ ถ้าคือพลังงานของคุณน่ะ แล้วคุณอยากได้ก็รับไปนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สบายใจอะ ก็ทิ้งมันไปเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะ มันไม่มีใครอะค่ะ ที่จะแบบมาบังคับให้เราคิด หรือให้เราตัดสินใจอะไรได้ นอกจากความคิดแล้วก็ความรู้สึกจากตัวของเราเองนะคะ บีจะพูดแบบนี้เสมอเลยนะ เราก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบ ซีเรียสมากจนเกินไปอะค่ะ นะคะ จะเป็นเรื่องมโน จะเป็นเรื่องแต่ง จะเป็นนิทาน จะเป็นนิยาย หรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ คือบีต้องการทำให้คุณได้ฟังกันแบบเพื่อความบันเทิงอะนะคะ นี่คือความตั้งใจหลักของบีตั้งแต่แรกๆที่บีทำคลิปเลยนะ ถ้าใครที่แบบติดตามกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยอะ คุณก็จะเห็นว่าบีก็จะพูดแบบนี้อยู่เสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้น บีทำคลิปขึ้นมานะคะ ก็อยากจะส่งพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้พลังงานดีๆก็รับไปแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ แต่ถ้าไม่อยากได้ก็ทิ้งมันไปนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ฟังกันสนุกๆเท่านั้นนะคะนะ คอมเมนต์ก็ขอความสุภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่าบีอ่านแล้วมันก็ นะสะเทือนนิดนึงเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่พยายามที่จะมองข้ามนะคะ ผ่านคอมเมนต์เหล่านั้นไปนะ ก็เจอทุกวันละค่ะ ขอพูดสักนิดนึงก็แล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคุณนะคะ พูดไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกหูใครก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วมันก็เกิดขึ้นมายาวนานมากเลยเนาะ ปัญหาตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอความเห็นใจขอความกรุณาก็แล้วกันนะคะ โอเคมาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะ ใบแรกนะคะ 10 ดาบ 6 ถ้วยกลับหัวนะคะ และ Justice นะคะ พลังงานของคุณในวันนี้นะ คุณมีความรู้สึกว่าความทรงจำครั้งเก่าๆ ความทรงจำในอดีตนะคะ ความทรงจำที่คุณไม่สามารถที่จะลบเลือนได้เลย แล้วเป็นความทรงจำที่สร้างความเจ็บปวดนะคะ สร้างบาดแผลในใจไว้ให้กับคุณมากนะคะ ในตอนนี้น่ะ มันได้กลับมาทำให้คุณน่ะนึกถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณเองนะก็ยังหวังว่าคุณจะสามารถที่จะได้รับความยุติธรรมจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะว่า6ถ้วยตรงเนี้ยค่ะ ที่มันกลับหัวเนี่ยมันเป็นความทรงจำเก่าๆแน่นอนนะคะ แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยลืมจริงๆแล้วที่สำคัญเลยอะพลังงานของคุณคือพลังงานของ Justice อะยังไงคุณก็ยังเชื่อเสมอว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมจากสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเราไม่เคยลืม ไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ พลังงานของคุณเป็นประมาณนี้นะคะ ยังลืมไม่ได้จริงๆค่ะกับความเจ็บปวดตรงนั้นนะ อ่ะ เราไปดูพลังงานฝั่งของเขานะคะ ทำไมวันนี้พลังงานมันดูเหมือนเป็นของบีเองเลยก็ไม่รู้เนี่ย เพราะบีก็ยังหวังว่าบีจะได้รับความถูกต้องกลับมาเหมือนกันนะ โอเค อ่ะ พลังงานฝั่งของเขานะ เด็กถือไม้นะคะ The Hermit นะ กลับหัว 4ไม้นะคะ พลังงานฝั่งของเขาเนี่ย เป็นพลังงานที่ในตอนนี้นะ เหมือนเขาแบบกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขานะ เหมือนเขากำลังหาโอกาสอะ เขากำลังหาโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะไพ่ขึ้นมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นบีขออนุญาตอ่านเป็นเรื่องของการงานของเขานะ คือเขาอะค่ะในตอนนี้พลังงานของเขานะน่าจะกำลังหาโอกาส ความก้าวหน้านะคะในอนาคตเพื่อที่หวังว่าตัวเองน่ะจะสามารถมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็จะมีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินตามมาด้วยแต่มันติดอยู่ที่ว่าเขาเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะเขาเป็นคนแบบ คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกตัดสินใจไม่ได้สักทีนะคะเลยทำให้เขาเนี่ยตกอยู่ในสภาวะของความที่หาทางออกไม่ได้ว่าควรจะตัดสินใจเลือกเดินทางไหนดีนะคะยังมีความสับสนอยู่ในใจนะคะ แล้วมันทำให้ในตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าก็พยายามแหละนะที่จะเปรียบเทียบนะคะทางที่1ทางที่2ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ทำอยู่เดิมตำแหน่งหน้าที่การงานที่อาจจะมีคนมาเสนองานให้ใหม่หรือเขาอาจจะไป แสวงหาตำแหน่งใหม่ๆให้กับตัวเองอะไรแบบนี้นะคะในตอนนี้เขากำลังเปรียบเทียบอยู่แล้วกำลังดูว่าที่ไหนเนี่ยมันจะเป็นความมั่นคงนะคะหรือว่าสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตในสายอาชีพของเขาได้นะคะเป็นอย่างดีนี่คือพลังงานของเขานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่างเดียวไม่ได้มีเรื่องของความรู้สึกเลยแต่ฝั่งของคุณน่ะมันยังมีความรู้สึกอยู่นะคะ เราไปดูซิว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะหรือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในความสัมพันธ์นี้เนาะ เป็นแบบไหนนะคะ แต่จากหัวข้อของเราก็คือคุณปล่อยมือกันไปแล้วเนาะเขาตัดสินใจที่จะเดินออกจากคุณไปนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าสถานการณ์เราจะได้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะ สามดาบกลับหัวนะแล้วก็เด็กถือดาบ หนึ่งถ้วย The Sun และ5ถ้วยกลับหัว โอเค จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะ คือตอนแรกเลยนะบีมองว่าคุณทั้งสองคนน่ะเป็นความสุขของกันและกันมากๆเลยค่ะเป็น The Sun นะคะเป็นความอบอุ่นเป็นความรู้สึกว่ามีกันอยู่เนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะแต่พอถึงจุดหนึ่งน่ะในความสัมพันธ์เนี้ย มีคนทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจแบบบ่อยๆซ้ำๆมีการไม่รักษาน้ำใจกันมีการใช้คำพูดจาที่ไม่ดีบีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงยากนะคะที่จะได้ไปกันต่อ แต่จากตรงนี้นะบีไม่เห็นนะว่ามีความสัมพันธ์ซ้อนหรือว่าอะไรอะแต่จะเห็นถึงการทำให้กันเสียใจแบบซ้ำๆนะคะ แต่ถ้าของใครมีความสัมพันธ์ซ้อนคุณก็เป็นกรณีของคุณไปเลยนะแต่จากที่บีเห็นนะบีไม่ได้เห็นตรงนั้นนะคะแต่เห็นแค่ว่าหลังจากที่ปล่อยมือกันไปแล้วอะ หลังจากที่มันมีปัญหาความสุขมันไม่มีแล้วในความสัมพันธ์นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลดลงไปหมดเลยนะคะ จนทำให้ทุกอย่างอ่ะก็ต้องเทกันไปในความสัมพันธ์เขาก็เลือกที่จะเดินออกจากคุณไป หลังจากที่เดินออกจากกันไปแล้วน่ะ มันเหมือนกับมันเป็นความรู้สึกที่ว่าความเจ็บปวดที่อยู่ในใจอ่ะ ในตอนนี้นะ ไม่รู้แหละว่าคุณจะห่างกันไปนานแค่ไหนแล้วก็ตามอ่ะนะ หลังจากที่เขาปล่อยมือคุณไปอ่ะ แต่ในปัจจุบันนี้บีมองว่าความเจ็บปวดต่างๆเหล่านั้นนะคะ มันก็ค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิด แต่ถ้าดูจากพลังงานหลักของคุณน่ะ หายไปบางช่วง แล้วก็มีบางช่วงกลับมาให้คุณได้คิดนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ ฝั่งเขาก็เหมือนกันค่ะ ฝั่งเขาก็มีความรู้สึกว่าตอนที่ปล่อยมือจากคุณไปอ่ะ เขา ก็น่าจะทุกข์ใจพอสมควรนะคะ แล้วมันก็มีบางช่วงทำให้เขากลับมา จมอยู่กับความเสียใจกับการที่เขาทำกับคุณนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้ แต่ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าเด็กถือดาบขึ้นมาตรงนี้น่ะ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันได้เรียนรู้กันใหม่ บีมองว่านี่คือสถานการณ์ในอดีต แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวในอนาคตที่รออยู่ในใบนี้ด้วยนะคะ แต่มันเกิดจากความเสียใจแบบซ้ำๆจริงๆค่ะ ไม่ได้ถนอมน้ำใจกันเท่าที่ควรน่ะ มันเลยทำให้ทุกอย่างมันก็ไม่มีความสุข มืดมนไปหมดนะคะ เข้าหัวข้อนะคะ เขานะคะ เขาเสียใจไหมที่วันนั้นเขาปล่อยมือจากคุณไปนะคะ เข้าหัวข้อนะคะ เขาเสียใจไหมที่วันนั้นเขาปล่อยมือจากคุณ ใบแรก สเตรนจ์ เขาเสียใจมากนะคะ หลังจากที่เขาปล่อยมือจากคุณไปแล้วเขาเสียใจมากค่ะ เสียใจจนบางครั้งคือเขาขาดความมั่นใจอะ แล้วบีก็มองว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะพลังงานของเขามันเป็น The Hermit กลับหัว ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็เป็น Strength กลับหัวคือเสียใจมากค่ะ แล้วก็ขาดความมั่นใจในตัวของตัวเองด้วยนะคะ อัศวินถือไม้นะ แต่คือเขาก็ยังมองหาโอกาสเนี่ย จริงๆค่ะ เอาจริงๆเลยนะ เขายังมี passion ต่อคุณอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่จะปล่อยมือจากคุณไปก็ตามนะคะ เขาเสียใจแล้วเขาก็คิดเยอะนะคะ โอเคนะคะ เขาเสียใจ เขาคิดเยอะ เขาทุกข์ใจนะคะ เขารู้สึกว่าอารมณ์ของเขาเนี่ย มันไม่ค่อยคงที่เลยนะคะ หลังจากที่เขาแบบปล่อยมือจากคุณไปแล้วน่ะ มันทำให้เขาแบบ รู้สึกตัวว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะ กับการที่เขาแบบปล่อยมือจากคุณไปในวันนั้นน่ะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าในวันนั้นเขาอาจจะใจร้อนมากจนเกินไปก็ได้ ในวันนั้นเขาอาจจะไม่ได้มีเหตุผลมากพอก็ได้ เขาแค่รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาในวันนั้นน่ะ ความสัมพันธ์น่ะมันไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่ามันเติบโตไม่ได้แล้วนะคะ ในเรื่องของความคิดของเขานะ แต่เขาเสียใจนะคะที่เขาปล่อยมือจากคุณ เปิดไพ่เพิ่มนะคะ อัศวินถือเหรียญ 8ถ้วย เขาเสียใจจริงๆค่ะ The Tower แต่มันเป็นปัญหาที่มันสะสมกันมานานแล้วเนาะ ราชินีถือเหรียญ และ10ถ้วย โอเค ตัวของเขาเองนะ เสียใจกับสิ่งที่เขาทำนะคะ แล้วก็มาคิดได้ทีหลังอะ มาคิดได้ทีหลังจริงๆนะ หลังจากที่ปล่อยมือกันไปแล้วนะคะ เขาแบบ ไม่รู้เหมือนกันอะว่าวันนั้นนะทำไมถึงทำแบบนั้น ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันค่ะว่าทำไมในวันนั้นถึงตัดสินใจลงไปนะคะ แต่เขาแค่มีความรู้สึกว่าการที่เขาปล่อยมือจากคุณในวันนั้นอะ เขาเหมือนกับว่าต้องการเดินออกไปหาเส้นทางใหม่ๆนะคะ ที่เขามีความรู้สึกว่ามันจะสามารถตอบสนองเขาได้มากกว่าคุณ หรือว่าเขาออกไปหาโอกาสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ที่มันจำเป็นต้องไปอยู่ในทางไกลอะไรแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้เขานะไม่สามารถที่จะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณได้ เพราะเขามีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์กับของคุณแล้วก็เขาน่ะ มันดูแล้วมันพัฒนาไปได้ช้า แล้วเขาก็คิดว่าการที่ปล่อยมือจากคุณไปก่อนน่ะ มันน่าจะดีกว่า เพราะเขาเองก็กลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอสำหรับคุณนะคะ หน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะคะ แล้วเอาจริงๆเลยนะ ความรู้สึกของเขาน่ะยังเป็น10ถ้วยอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนปล่อยมือจากคุณไปก็ตามอ่ะ แต่เขาก็ยังหวงแหนความรู้สึกนั้นไว้อ่ะ นะคะ ราชินีถือเหรียญนะ เพราะว่าเขาเองนะคะ ยังกอดเก็บทุกๆอย่างเอาไว้เนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะปล่อยมือจากคุณนะคะ แต่เขาเสียใจกับการกระทำของเขาในวันนั้น แต่บีอะเห็นว่าเขาเหมือนกับแบบ เพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ๆจริงๆนะ จากที่บีเห็นตรงนี้นะ แล้วไพ่ที่ขึ้นมาน่ะ เขาไม่ได้ให้บีไปทางบุคคลที่3หรือมือที่3อะไรเลยนะ แต่มันเหมือนกับว่าที่เขาปล่อยมือจากคุณไปอ่ะ มันเป็นความต้องการของเขาที่อยากจะไปแสวงหาสิ่งที่เขามีความรู้สึกว่า มันใช่จริงๆอ่ะในเส้นทางชีวิตของเขานะคะ เราก็เหมือนกับเขาคนนี้อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะ ถ้าอายุไม่ได้น้อยกว่า นะคะ ก็อาจจะมีนิสัยที่เด็กกว่าคุณ แล้วในวันนั้นน่ะเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่โตพอทางด้านของความคิดอะแล้วเขาก็เหมือนกับคนที่มันไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาได้ ไม่สามารถจัดการอะไรแบบสองสิ่งสองอย่างได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วอีกเรื่องนึงเลยก็คือว่าไอ้การที่มีการทำให้การเสียใจแบบบ่อยๆซ้ำๆน่ะ มันก็เป็นปัญหาที่มันสะสมมากๆในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยบีมองว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบค่อยๆลดระดับความรู้สึกลงไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์น่ะ ตอนแรกนะ จะอยู่ในความสัมพันธ์กันเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก แต่มันก็มีความเสียใจกันอยู่บ่อยๆ มีการผิดใจกันอยู่บ่อยๆ เราก็ไม่ได้แก้ไขปัญหากันบีมองว่าเป็นแบบนี้ เพราะว่าในนี้น่ะ มันมีราชาถือถ้วยนะคะ ที่กลับหัวอยู่ เหมือนกับว่ามีคนเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนที่พูดทำให้อีกคนนึงน่ะ รู้สึกที่ไม่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะตรงนี้มันก็เลยเป็นปัญหาที่ในความสัมพันธ์นี้น่ะทำให้กระทบกระทั่งใจกันบีมองว่าเป็นแบบนี้นะ แล้วพอที่สุดแล้วเนี่ย ความรู้สึกอะมันก็อาจจะค่อยๆห่างกันไปทีละนิดทีละนิด นะคะบีมองว่าเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้ว เขาเสียใจที่เขาทำให้คุณเสียใจนะ เพราะว่า ไพ่เสียใจก็ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยเนาะ แต่เขาเองก็ยังเก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ เรามาดูซิว่านะคะ เขา จะติดต่อมาหาคุณไหมนะ อันนี้บีเพิ่มให้นะคะ บีถามเพิ่มให้นะในหัวข้อนี้นะ เพราะบีตอบคำถามในหัวข้อนี้ไปแล้วนะคะ ว่าเขาเสียใจแต่เขาก็ยังกอดเก็บคุณเอาไว้อะเพราะฉะนั้นในเมื่อเขายังไม่ลืมคุณแบบนี้นะ แล้วเขาก็เสียใจกับการกระทำของเขา งั้นเราก็มาดูว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ หนึ่งไม้ เขายังไม่พร้อมอะ แต่เขากลัวเสียคุณไปนะ สี่ถ้วย เขาอยากให้เราทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลัง ว้าว สองถ้วย โอเค บีอยากจะบอกว่า Wheel of Fortune โอเคค่ะ เขานะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาหาคุณ มีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าในตอนนี้ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลา ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ เพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและก็เขานะคะ เกี่ยวข้องกับพรหมลิขิต เกี่ยวข้องกับโชคชะตา เพราะฉะนั้นเขาคนนี้ในอนาคตถ้าคุณยังรอเขาอยู่ เขาจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะเอาจริงๆแล้วนะคะ ตัวของเขาเองสองถ้วยนะ เขาก็ยังมองว่าคุณน่ะยังคือคู่ของเขานะคะ คุณยังคือสองถ้วยของเขานะ แล้วมันก็ไม่ได้มีใครมาแทนที่คุณได้น่ะ แต่ตอนที่เขาแบบปล่อยมือจากคุณไปอ่ะ อย่างที่บีพูดไปตั้งแต่ แรกๆน่ะว่าเขาเองนะคะ แค่ต้องการไปแสวงหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองหรือว่าหาอะไรที่เขารู้สึกว่ามันสามารถจะพัฒนาตัวเองได้หรือว่าหาอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใช่อะไรแบบนี้ค่ะเป็นเส้นทางของเขาเนี่ย ในวันนั้นน่ะเขาเลือกแบบนั้นแต่เขาก็เสียใจและเขาเองก็ยังมองว่าคุณน่ะก็ยังคือคู่ของเขาแล้วที่สำคัญอ่ะ10ถ้วยก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ มันชัดเจนมากๆเลยค่ะว่ายังไงเขาก็จะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งแต่เรื่องของการติดต่อสื่อสารบีต้องบอกว่าการติดต่อสื่อสารนั้นไม่เกิด นะคะถ้ามาคือเดินทาง แต่การติดต่อสื่อสารนั้นไม่เกิดถ้าเขาจะติดต่อหาคุณก็ต่อเมื่อเขาเดินทางมาหาคุณอะแล้วเขาอาจจะติดต่อเพราะบีมองว่าในกรณีนี้คุณน่าจะเคยเจอกันน่าจะเคยแบบเจอกันตัวเป็นๆแล้วอะค่ะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันมาเคยช่วยเหลือกันมาเคยเกื้อหนุนจุนเจือกันมานะคะตลอดระยะเส้นทางความรักของคุณแล้วก็เขาแต่มันก็เกิดปัญหาแตกหักกัน เพราะฉะนั้นบีมองว่าในกรณีของวันนี้คือคนที่ได้เจอกันนะคะแล้วก็รู้ว่าอีกคนนึงน่ะอยู่ที่ไหนบีมองว่าเป็นกรณีแบบนี้นะเพราะว่าการติดต่อสื่อสารไม่ขึ้นแต่ขึ้นการเดินทางนะคะ โอเคแล้วมาดูซิว่าพี่นางฟ้านะคะจะบอกอะไรบ้างนะ ขอพี่นางฟ้าสัก5ใบเนาะ สำรับละ5ใบ พยายามอย่าให้ความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจเสียใจอะความคิดที่มันไม่ดีอะค่ะพยายามอย่าให้เข้ามาครอบงำความคิดของคุณนะคะ ความคิดของคุณน่ะคุณสามารถที่จะควบคุมได้นะ นะคะคิดดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวของเราเองนะ คุณและเขานะคะในอนาคตอะยังไงก็มีโอกาสได้กลับมานะคะอยู่ในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ในตอนนี้ก็คือว่าต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่จำเป็นต้องห่างกันก่อนนะ เมื่อได้กลับมาหากันนะคะ ความสัมพันธ์นี้น่ะจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความซื่อสัตย์นะคะแต่มันอาจจะไม่หวือหวานะคะอาจจะมีความน่าเบื่อในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับตัวกันหน่อยเนาะ ถ้าใครยังรอเขาอยู่นะคะ คุณและเขาจะได้กลับมาเรียนรู้ศึกษาดูใจกันใหม่จริงๆนะ Calling in your soulmate นะคะ คุณและเขาคือคนที่เคยอธิษฐานขอพรกันเอาไว้นะแล้วบีก็มองว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่าน้องบีพูดไปแล้วอะว่าคุณเป็นพรหมลิขิตของกันและกันน่ะกงล้อโชคชะตาขึ้นมาแบบนี้2ถ้วยขึ้นมาแบบนี้แล้วที่สำคัญก็มี10ถ้วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในหน้าไพ่วันนี้คุณทั้งสองคนมีพลังงานของ soulmate นะคะPast life relationship นะคะ คุณทั้งสองคนนะคะเป็นคนเก่าๆนะ ที่ตามกันมาจากอดีตชาตินะคะ การขอพรนะคะ ถ้าคุณนะคะอยากจะได้รับ ความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอธิษฐานขอพรก็ขอให้คุณอธิษฐานขอพรได้เลยนะคะเพราะพรนั้นจะสำเร็จนะคะ หรือคุณเคยขอไว้แล้ว ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเหมือนกัน ความสัมพันธ์นี้น่ะจะต้องใช้ความพยายามมากสักหน่อยนึงนะคะแต่ว่าที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้จะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้พยายามนะ ในเวลาที่เหมาะสมนะคะความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมาขยับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้คุณนะคะเชื่อเซนส์ของคุณได้เลยนะคะให้เชื่อสัญชาตญาณของคุณได้เลยนะว่าคนนี้ใช่หรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันค่ะมีเพียงคุณเท่านั้นนะคะที่จะรู้ว่า คนนี้น่ะใช่หรือไม่ใช่นะคะ แต่พี่นางฟ้าบอกว่าใช่นะคนนี้น่ะคือคนที่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้คุณนะคะปรับสมดุลจิตใจของตัวเองนะให้เข้าไปอยู่ในจุดศูนย์กลางนะคะทำใจของตัวเองค่ะให้มีความเข้มแข็งให้มีความแข็งแกร่งนะอย่าอ่อนไหวนะคะกับสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบในใจของคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้ในอนาคตอะยังไงก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเดี๋ยวบีใช้ไพ่สำรับนี้สัก3ใบเนาะมาดูซิว่านะคะไพ่ Oracle นะคะรักสำหรับนี้เนี่ยจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ ตอนแรกว่าจะใช้ในช่วงของคำทำนายแหละแต่บีลืมไงเอามาใช้เป็นคำแนะนำก็แล้วกันเนาะ เขาบอกว่านะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะมีอะไรผิดแผน บางครั้งมันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น โดยที่เราเองก็ไม่ต้องการให้มันเกิดนะคะ มันเกิดอาการอุบัติเหตุขึ้นมาในความสัมพันธ์น่ะ แต่จริงๆแล้วน่ะ เราทั้งสองคนก็ยังสามารถเป็นกำลังใจให้กันและกันได้นะคะ อยากจะให้เรานะคะ บีมองว่า ไพ่น่ะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าคุณและก็เขานะคะ ยังไงในอนาคตน่ะ ก็จะได้กลับมาสร้างทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะในภาพนี้น่ะ มันเป็นอันนี้เป็นบ้านนะอันนี้แบบน่าจะเป็นการสร้างบ้านนะคะ แล้วก็มีทราย มีการปลูกต้นไม้นะคะ มีการช่วยกันทำอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณทั้งสองคนในอนาคต ยังไงก็มีโอกาสค่ะที่จะได้กลับมาจับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วจะเป็นการเริ่มต้นที่จะเป็นความมั่นคงมากๆในอนาคตนะ ได้มา2ใบเลยอะ เอาใบนี้ก็แล้วกันนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่า ทุกอย่างอะค่ะ เมื่อมีการจบสิ้นไป มันก็จะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ยังรอความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังไงความสัมพันธ์นี้ก็จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจว่าคนนี้ใช่ ก็ขอให้คุณจงมั่นใจว่าเขาคนนี้จะกลับมาเป็นรักดีๆให้กับคุณนะคะแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากได้แล้วนะ เหนื่อยแล้วนะ กับความสัมพันธ์นี้นะก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็ปฏิเสธเขาไป เพราะบีมองว่าตัวของเขาเนี่ย เขาเสียใจ เขาสำนึกผิด ในวันนั้นที่เขาปล่อยมือจากคุณไป และเขาก็ยังมีความคิดที่จะกลับมา แต่ว่าในตอนนี้พลังงานของเขาเนี่ย ยังเป็นพลังงานของเด็กน้อยอยู่เลยนะคะ เป็นพลังงานของเด็กน้อยที่ต้องการความมั่นคงให้กับตัวเองน่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาสามารถที่จะทำให้ตัวเองแบบประสบความสำเร็จ ในความตั้งใจของเขาได้แล้วน่ะ เขาน่ะจะกลับมาหาคุณ ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะ ไพ่ของบีเป็นได้เพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นนะ โอเค เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ส่วนราศีนะคะ ก็มีราศีตุล ราศีกัน มี2ราศีค่ะ ราศีสิงห์ 3ราศีนะ มีราศีตุล ราศีกัน แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ 3ราศีนะ ครบแล้วค่ะ เช็คอีกรอบหนึ่งก็มีเท่านี้นะคะ โอเค นี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะ บีก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ถ้าพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้ตรงกับเรื่องราวของคุณ ก็ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณทั้งนั้นเลยนะคะ บีก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ